อ่า หมันละครับ
ก็มี
ปูก็มีปลาก็มีครับผม ไหนก็อยู่ครับผม หลังนี้ปูอ้าวปลาซิวอุ้ยกระปูก็มีครับ
มีปลาอยู่จ้า
เอา โอ้มีกระปูหลังนี้สวดพี่น้อง อุ้ยปลาซิว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาหรือว่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศละครับผม มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ เท่าไรไม่บอก
วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็มาสองคนกับแม่บอมครับผม
ครับ
เดินทางเข้าป่าคือเก่าครับแต่ว่าบ่ได้หาเห็ดครับผม
มาลงห้วย
ลงห้วยครับผม มาใส่ตุ่มปูตุ่มปลาครับผม ก็ได้ตุ่มมาสิบหลังครับ กลับไปลุ้นไปชมก็พอบอมเตะแม่บอมเตะบ้างครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เดี๋ยวแรงบ่ครับผม ไปครับผม
ไปจ้า
พี่น้องตอนนี้ก็สับโครงไก่ครับผม
พามาใส่ตุ่มปลาเด้อมื้อนี้
สับโครงไก่ใส่ตุ่มปลาครับผม ใส่ปลาก็เอาได้กระปูก็เอาครับผม
เอาเบิดซุอย่าง
ก็เอาตุ่มมาพอหลายหลังเนาะ
ตุ่มสิบหลังนี่ละ
สิบ สิบหลังพี่ละ
สิบกว่าหลัง
โค้งไก่ก็โค้งเดียวนี่แหละครับผม เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็จะได้มัดนี่ให้น้องเบิ่งครับ จากหลังครับผม มัดโครงไก่ใส่ตุ่มครับ นี่เรียบร้อยครับผม
อ่าใส่ให้พี่น้องเบิ่งจักหลังเนาะจ้ะ พอบอมเตะลงไปใส่
มันหมานหมานครับมันหมาน พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาทารุ่นกันตอนยามครับว่าสีใดสีมันบ่ครับผม พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม ก็ไปรุ่นมั้งครับว่าสีมันบ่ครับนี่ แรกแห้งมันครับผม ให้บอมเป็นคนยามครับ
หลังแรก
แรกแห้งมันครับผมมาใส่ตุ่มปลากระเว้นครับผม เอ้ยปลามีพ่อโตพี่น้อง แต่ว่ามีปูสองตัวครับผม
มีปูสองตัว
ปูตัวใหญ่ๆครับผมสองตัวครับผม อ้าวมาแล้วครับหลังแรกครับผม ปลาบ่มีพ่อโตพี่น้อง หลังแรกครับผม
รุดเด้อกระปู
เอาครับ สองแต้มครับผม อ้าวหลังแรกแห่งมันครับผม หลังที่สองครับผม
จุโอ้ย อืมบอ
มีจักตัวเนาะพี่น้อง อ้าวมีปลาขาวอยู่ครับผม
ปลาขาวอยู่
หลังนี้ปูบ่มีครับแต่ว่ามีปลาครับผม ปลาที่ออกพี่น้องอุ้ยมีตัวใหญ่ครับผม เป็นน้องแดงน้องแดงอยู่ครับ อ้าวความเทพี่น้องเบิ่งครับบูปลาซิวตัวใหญ่ครับผม
อืม
ปลาซิวอ่าวครับผมนะพี่น้อง อ้าวคนในมกพี่น้อง
ตัวงามๆเนาะ
หลังที่สองกับหมานปลาครับหลังเล็กกับหมานปูครับผม
อ่าหล่นไปเรื่อยๆ
แม่บอมเตกับ ลูกขึ้นได้ก็มาเลยพี่น้อง
<laughs> กำลังไข่แหน่
ย่างน้ำกลน <laughs> เอาครับมาไกลครับพี่น้องลงพักมาเลยครับผม
ย่างเข้าสองสอง
หลังที่สามครับผม
นี่จักตัว
มีจักโตแม่บอม
อ้าวมีปลาอยู่
อ้าวปลาซิวอ่าวครับผมหลังนี้ก็มีปลาครับ แต่ว่าปูกับบ่มีคือเก่าครับผม
บ่มีปูมีแต่ปลา
อ้าวพี่น้องหมานอีกแล้วครับหมานอยู่ครับผม ปลาซิวอ่าวตัวใหญ่ครับผมโอ
ตัว้งามๆเลยจ้ะแน่ ปลาคอ ออกปองขาด ปลาคอกัง
พี่น้อง หลังที่สามกับหมานอยู่ครับผม แต่ก็ บ่หลายกับตัวใหญ่เนาะ
มันบ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่ตัวงาม <laughs> มีแต่ปองขาด
ตุ่มขาดหลายหลายพี่น้อง
ตุ่มค่ะอืมปลาซิว ตัวงามงาม
เออปลาซิวปลาขาวเนาะ
ปลาขาวจ้ะ
เออ
อ้าวไก่สิได้มกแล้วล่ะ
สองหลังครับผม หลังที่สี่ครับผม
อ๋อมีปูตัวหนึ่งเหรอเห็นเหรอ น่า
ปลาบ่มีพี่
ปูตัวเดียว
มีปูตัวเดียวครับผม ปลาก็ปลาก็มีอยู่น้องตัวละไม่บอมละ
ปลาสองสามตัวอยู่
อ่า ทีนี้กับปูตัวหนึ่งครับผม นะครับ
ปูตัวงามๆปลาสองสามตัว
ก็ได้มก
ก็เลยมกนะ
ปูตัวนึงครับ ปูจับตัวนี้เป็นยังไงบอม
จับใส่ถุงเนาะ
นี่ อ้าวไม่บอมคูบเลยครับ มันมีตัวซอยครับผมแต่ว่าคันเดนี้ก็ซอยบ่ได้คือเก่าครับ
โอ้ยไห
หลังต่อไปครับผม
อ้าว มีปูแหละ
เห็นปูตัวหนึ่งครับผม อ่ากับมีปูตัวเดียวครับผม นะครับเดี๋ยวปูตัวหนึ่งครับหลังนี้ครับผม ปูตัวงามๆครับตัวใหญ่ๆครับผม
ปลาบ่มีมีแต่ปู
ปลามีพ่อโตพี่น้อง
อืม ใส่ถุง
ใส่ถุงครับผมแกนพ้นใจออกครับ หลังนี้เป็นจังไหนเนาะพี่น้อง นี่บอแม่บอม
มีปูตัวหนึ่ง
ปูตัวหนึ่งว่าสัตว์พี่น้อง <laughs> ปลาคือบ่เห็นพ่อโต
ปลาก็มีอยู่สองตัว
อ้าวมีปลาอยู่ครับผม
ปลาสองตัว
เอา เอาพี่น้อง
อืมมีปูมีปลา
กระมานอยู่ครับ
โอ้ยติ๊ก
ปูตัวใหญ่ๆครับผม ปูตัวใหญ่ๆเนาะแม่บอมเนาะ <laughs> คือปูตัวนี้
อืม ตัวงามเลยปู ปลาอ่ะ แน่แน่มันออก เออ
ปูออกครับผม
ไหวฮะ
กับกับปูแม่บอมกำเลย
ใส่ถุง
นี่ครับผม มาปูมาแล้วครับ ปลากะ
ไก่สิได้มก
หมกหนึ่ง <laughs> หมกหนึ่งพี่น้องหลังต่อไปครับผม แม่บอมก็เป็นผู้ยามเหมือนเดิมเป็นจังได
อ่า
อ้าว
อ้าว มีปลาอยู่
มีปลาครับผม ใส่สวยๆก็มีครับผม หลังนี้มันปลาเนาะ ปูมีพ่อโต
มีแต่ปลา
เอียงนั่น ปลา
ปลาขาว
ขาวก็ไปสิวหน่อยเนาะ
กับปลาซิว
เอา แต่มกพี่น้อง ก็พอได้มกครับผม มกแรงครับผม
พอบอมเตเพิ่น เอาโครงไก่ใส่ใหม่เสียบไว้เนาะจ้ะมาเบิ่งกันมันสิมีบ่ อ้าวมีตัวหนึ่งจ้ะมีตัวหนึ่งอ่าแน่ นั่นนั่นนั่นมันออกไปแล้วจ้ะ พอบอมเตะสิมาคุบมันนี่ เห็นบ่อยู่ในเงาในเงา แม่นนั่นละ นั่น เบิ่งเบิ่ง
ปูครับผม
<laughs>
เอาพี่น้องคนรุ่นหลังนี่เป็นจังไดครับผม
เออมาลุ้นกัน
เป็นจังไดแม่บอมว้าวปลาซิวอุ้ยกระปูก็มีครับผม
แต่ละตัวปูโอ้
ปูก็มีปลาก็มีครับผมนี่พี่น้อง ให้พี่น้องมือครับครับอุ้ยปลาพี่น้อง อยู่ปักใหญ่เลยครับ
อ้าวปู
ปูออกไปแล้วครับอุ้ยปลาเต็นแซวแล้วพี่น้อง
ปลาจ้ะเออล้างนี่
อุ้ยหลังนี่มันแล้วครับ
ถือแน่อยู่เนาะ
ถึงแน่หลังนี่ เอาครับ
หยุด <laughs> กระปูมันสิออก
หลังหมานหลังบอครับ อืมปลาซิวก็ ถึงมาแน่แล้วครับผม
ปลาซิว
ปลาซิวอ่าวก็ตัวใหญ่เนาะ
ตัวงาม แม่น
ส่วนปูก็มาแน่แล้วครับผม ใส่กับใส่น้ำห้องหน่อยๆพี่น้อง นี่ครับผมห้องห้องน้อยๆครับ ห้องใหญ่เพิ่นสิบ่ค่อยมีครับผม หาห้องใส่น้ำห้องหน่อยๆครับผม ให้บอมกับหอดฝุ่นแล้วครับผม เป็นจังไดไม่บอมีบอหลังน่ะ
เห็นปูตัวหนึ่ง
เป็นปูตัวหนึ่งพี่น้อง
ปลาเพิ่นลอยแซวอยู่เพิ่นคือบ่ขาวโอ้โอ้โอ้
ให้บอมพยายามครับผม อ่ามีแต่ปลาซิวหน่อยพี่น้อง มีปูตัวหนึ่งครับผม
ปูตัวหนึ่ง อ่า กระปูปลา
ปูตัว ปลาซิวหน่อยพี่น้องอุ้ยอ๋อหมก
ปลาซิวหน่อย
ตัวน้อยๆจังสีแซ่บดีครับผม ปลาซิวหน่อยครับ หางแดงๆเนาะ
แม่น
นะครับมากันมาอีกแล้วครับหลังนี้เป็นจังไดครับผม
โอ้นี่กระปู
ได้ล่ะ
ปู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 
ปูใส่ล่ะ
อ่าแม่บอมเตเห็นปูจ้ะ <laughs> มันบ่เข้าตุ่มจ้ะ ไอ้พ่อบอมเตคุบมา
คูบเลยครับผม นี่ครับผม
เออตัวงามๆจ้ะ ให้พ่อบอมเตยกตุ่มเลยจ้ะ
พอผมเตะสิยกเองครับผมคุบกับปูแล้วก็ยกตุ่มต่อครับผม พอผมเตะยกหมันบ่เนาะ นานปลาขาวครับ
อ้าวมีปลาอยู่จ้า
ปลาซิวโอ้ยมีหอดปูพี่ ปลาซิวหน่อยเนาะแม่บอมเนาะ
ปลาซิวน้อย ปลาซิวใหญ่ก็มี
ใส่มกครับผม ใส่มกใส่ออเนาะ
กระปูตัวงามๆจ้ะ
ใส่ปีงก็มีเด้อพี่น้อง
มีทั้งปีงทั้งหมก
<laughs> ทั้งอ๋อเนาะ
ทั้งอ๋อ
โอ้ครับผม ต่อไปครับผม เป็นจังไดไม่บอมหลังนี่ มีตัวไหม
เอา มีปูมีปลาโอ้
อ้าวหลังนี่สวดพี่น้อง อุ้ยปลาซิวใส่ปีงเนาะ อุ้ยตุ่มขาดแม่บอม
เป็นคาดบ่
ตุ่มขาดเศร้า ปานหลุมโต๊ะงานพี่น้อง
สิว่าได้หมกเด้ กันเป็นขาด
ยานยานไม่ได้มกพี่น้อง
ยานว่าได้หมก
เศร้า หายกูหลุมโต๊ะงานครับผม มีปูตัวหนึ่งเนาะ
ปูมีตัวหนึ่งตัวงามด้วยปู
ปูก็ตัวงามอยู่
เอาปูออกก่อน
ระวังได้แม่บอก
ปูออกก่อน เพิ่นได้อาแล้ว
อาฝาเพียงปางเลยเลย
อ้าว
<laughs> เพิ่นได้อาแล้ว
เอ้ยปลา งามตัวงามอยู่
เอ้ยปลาซิวใส่ปีงก็มีพี่น้องเปีย เอ้ยซิวเอาครับผม
ปลาซิวหน่อยก็มีปลาซิวใหญ่ก็มี
ใส่ปีงใส่มก เอาของเบิดไม่บ่ เป็นจังไดน้อพี่น้องหลัง แม่บอมก็ลงพยายาม ลมในหัน ลม แม่บอมติดลมเหรอครับผม
อีกโล
มองหันก็ลมได้ <laughs> มองพอบอมเตลมคือกันครับผม
เอากัน
มีโตไหมโอ้
เออ
ยปลาซิวพี่น้อง
อายุ
ปลาซิวน้อยเนาะ
ขา
โอ้ย ตุ่มขาดพี่น้อง
ถามได้แล้วบ้าง
โอ้
อ้าว นี่จ้ะ
หลังนี้ก็มันยังเนาะ
มัน
โอ้ยใส่มก ใส่ปีงก็มีจักโตแล้วแม่บอม
สองสามตัวสี่ตัว
<laughs> นั่นไม่ได้ใส่มกพี่น้อง <laughs> เอา
จะใส่มก
แล้วแรงยี่ดอกคือพี่น้อง
พอได้แหลแรงเนาะ
เนาะ อ่า ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวหน่อย
ก็ <laughs> ไปซิวหน่อย เอามันหมานแล้วครับ หลังนี้เป็นจังไดเนาะครับผมหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับผม
เห็นปูตัวนึง มีแต่ปูตัวเดียว
หลังสุดท้ายเป็นจังไดล่ะแม่บอมเอ้ย อ้าวเห็นปูตัวหนึ่งครับผม
ปูตัวนึง
ครับผม มีปูตามตัวหนึ่งครับผม
โอ้มือมือมือ
เกาะโค้งไก่อยู่ครับ
เพิ่นโกมา มาก่อน
ปลามีบ่อือปลาก็มีพี่น้องอ้าว
อ้าว
มันละครับ
ก็มีอยู่ ปูก็มี
ปูก็มีปลาก็มีครับผม หลังสุดท้ายก็มีโตอยู่พี่น้อง พอแม่นทีบ่มีโตมีโตอยู่ครับผม ก็มีปูตัวหนึ่งอยู่ครับ
ใส่ละ ใส่ละทางออก <laughs> อ่านปูตัวงามๆจ้ะ ปลากับตัวงามอยู่เด้อ
ปลากระตัวงามเนาะ
ปลาซิวเขา
ใส่ปิ้งพี่น้อง ปลาซิวเขาซิวอ่าวครับผม ก็มีใส่มกน้ำครับ
เทิงใส่มกเทิงใส่ปีง
สองใส่ครับผม อืม นั่นแหละครับ พี่น้อง ครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ครับ มาสรุปผลงานก็พอผมเตครับก็แม่ผมเตว่าสิมันหยังแน่มื้อนี้ครับผม นี่ครับผม
อ่ามันจ้ะมัน
ยอดได้ยอดมันครับ แต่ยังแน่แม่บอม
มันปลาจ้ะ
โอ้ปลาซิวอ่าวตัวใหญ่เนาะ
ปลา แม่นจ้ะ
พี่น้อง
ปลากะหมานปูกะหมานจ้ะ
ปูครับผม ปู ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ปูตัวใหญ่ๆงามๆจ้ะ
แม่น อันนี้ก็ปลาซิวอ่าวครับผม
อ่า แล้วแรงอยู่จ้ะ
แล้วแรงเงี้ยเนาะแม่บอมเนาะ
แม่น
เอาครับผม ประมาณอยู่ครับ ครับจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบอร์สุขุสุขคนละครับผมที่เขามารับชมช่องบอมเตะบ้านทุ่งครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจละครับผม ครับก็ขอฝากอีกคลิปนึงครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
มันหมานครับมันหมาน